สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงวีรชนชาวรัสเซีย ผู้ที่เป็นผู้สังหารมังกรสามหัว ในบทกวีไบลีนา Dobrynya Nikitich เป็น Servant Class Rider ที่ถูกเรียกโดยริสึกะฟูจิมารุใน Fate Grand Order ประวัติตามตำนาน Dobrynya Nikitich เป็นนักรบ Dragon Slayer หรือผู้สังหารมังกรหนึ่งในโบกาตี้ นักรบที่รับใช้ผู้ปกครองในตำนานที่ชาญฉลาดวลาดิเมียร์ เจ้าชายแห่งเคียฟจักรพรรดิแห่งดวงอาทิตย์ที่ถูกกล่าวถึงในไบลีนาบทกวีมหากาพย์วีรบุรุษของรัสเซีย Dobrynya Nikitich ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในเหล่าโบกาตี้ ว่ากันว่า Dobrynya Nikitich เกิดมาในตระกูลขุนนาง ถูกเลี้ยงดูโดยขุนนางผู้เป็นแม่ม่าย เมื่อเติบโตขึ้นเขาได้ออกผจญภัยและสร้างวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่ในการเอาชนะมังกรสามหัว สมิชกาลินิชได้ถึงสองครั้ง ในการชนะครั้งที่สองนั้นนิกิติชได้ทำการปกป้องเจ้าหญิงซาบาวุชกาหลานสาวของเจ้าชายวลาดิเมียร์แห่งเคียฟและพากลับไปกรุงเคียฟอย่างปลอดภัย เพื่อเป็นรางวัลสำหรับการปราบปรามมังกรร้าย เจ้าชายวลาดิเมียร์จึงพระราชทานเจ้าหญิงซาบาวุชกาให้แก่ Dobrynya Nikitich แต่เขาก็ไม่ได้รับไว้ ชื่อของผู้หญิงที่เป็นภรรยาของเขาคือนาสตาเซีย ลูกสาวของวีรบุรุษชาวรัสเซีย มิคูลา เซอร์ยานิโนวิช คนเดียวเท่านั้น ซึ่งเธออดทนรอนิกิติชกลับมาจากการผจญภัยอย่างใจจดใจจ่อ บางตำนานได้กล่าวว่าหลังจากที่ Dobrynya Nikitich เอาชนะมังกรสามหัวได้สำเร็จเขาได้สู้กับยักษ์เพศหญิงชื่อนาตาเซีย แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะเธอได้และสลบไป นาสตาเซียได้นำเขาใส่ไว้ในกระเป๋าของเธอและพากลับไปที่อยู่ของเธอ จากนั้นพวกเขาก็ได้แต่งงานกัน ใน Fate Grand Order ไรเดอร์ Dobrynya Nikitich ปรากฏตัวออกมาเป็นเพศหญิง ทั้งที่แท้จริงในตำนานเป็นเพศชาย จากความแปลกประหลาดนี้เจ้าหน้าที่ของคาวเดียคนหนึ่ง จึงตั้งสมมติฐานขึ้นมา สาม ข้อ ข้อแรกอาจเป็นกรณีเดียวกับกษัตริย์อาเธอร์หรืออาเธเรียที่จงใจปิดบังเพศสภาพของเธอ และแสร้งว่าเป็นผู้ชายมาตลอดชีวิตทำให้ในตำนานบันทึกว่าเป็นเพศชาย ทั้งที่ความจริงเป็นเพศหญิง ข้อ สอง เซนต์กราฟของ Dobrynya Nikitich อาจถูกบิดเบือนจากคำสาปของมังกรสามหัว สมิกาลินิชที่ได้กลายเป็นหนึ่งใน Double Phantasm ของเธอ ข้อที่ สาม นี่อาจไม่ใช่ Dobrynya Nikitich แต่เป็นภรรยาของเขานาสตาเซีย ที่ใช้ชื่อปลอมว่า Dobrynya Nikitich เป็นกรณีคล้ายๆกับอาร์เทมิสที่ใช้ชื่อของโอไลออน ซึ่งอาจเป็นความตั้งใจที่จะใช้ชื่อของสามีในการถูกอัญเชิญออกมาของนาสตาเซียเอง หรือระบบการอัญเชิญของคาวเดียอาจเกิดข้อบกพร่อง จึงทำให้อัญเชิญนาสตาเซียออกมาในชื่อของ Dobrynya Nikitich แม้จะยังไม่มีข้อสรุปว่าสมมติฐานข้อใดถูกต้อง แต่อย่างน้อย Servant Dobrynya Nikitich ก็ประพฤติตัวรวมทั้งมีลักษณะนิสัยที่เหมือนกับ Dobrynya Nikitich ในตำนานฮีโร่ผู้สังหารมังกร รูปร่างเธอมีหูแมวและหางยาวสีขาว เมื่อถูกถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ เธอตอบว่านาตาเซียเป็นยักษ์ที่มีลักษณะของสัตว์ร้าย ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอจึงมีลักษณะของสัตว์บนร่างกายของเธอ บุคลิกภาพ Dobrynya Nikitich เป็นนักรบผู้เต็มไปด้วยความมั่นใจในตัวเอง และเป็นนักรบที่หัวแข็งที่ยืนยันว่าตัวเธอสามารถทำได้เกือบทุกอย่าง เธอเป็นคนที่ตัดสินใจอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด เนื่องจากนิกิติชเต็มไปด้วยความมั่นใจในตนเอง และโดดเด่นด้านความสามารถในการตัดสินใจ อาจกล่าวได้ว่าเธอเป็นวิญญาณวีรชนที่เหมาะกับการผจญภัยคนเดียวและการลาดตระเวน ความสัมพันธ์ โคยันสกายาแห่งแสงและความมืด ทามาโมวิช โคยันสกายา ยาสกายา อนาตาเซีย นิโคลาอีฟนา โรมาโนวา อนาตาเซีย เจ้าหญิงแห่งรัสเซีย เธองดงามราวกับความงามของดินแดนทางเหนือ มานี่สิ ฉันจะลูบหัวเธอ โอดิซุสเหล้าที่ฉันดื่มกับโอดิซุสนั้นรสชาติดีมาก ดูเหมือนว่าเราจะรสนิยมเหมือนกัน มาธาเซนต์มาธาอย่างไรก็ตามฉันต้องได้รับพรจากคำอวยพรของเธอ อาร์เทเรียเพนดากอน กษัตริย์อาเธอร์ในตำนาน ไม่อยากเชื่อว่าเป็นผู้หญิง อาเธอร์เพนดากอน คิงอาเธอร์ อีกคนเหรอ เป็นผู้ชายเหรอ บทบาทใน Fate Grand Order Dobrynya Nikitich ตัวจริงถูกเรียกตัวออกมาในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด หลังจากนั้นทามโมวิช โคยันสกายาซึ่งตอนนั้นไม่มีชื่อได้ถือกำเนิดขึ้นจากเหตุการณ์อุกกาบาตตกที่ทุงกุสกา Dobrynya Nikitich ได้ตั้งชื่อให้เธอว่ายาสกายา หลังจากนั้นเขาก็หายตัวไป Dobrynya Nikitich ได้ถูกอัญเชิญมาอีกครั้งใน Event Non-Primate Lebensraum Tunguskasanctuary ในรูปลักษณ์ที่เราเห็นในปัจจุบัน ความสามารถในการต่อสู้ Dobrynya Nikitich ใช้อาวุธสังหารมังกรที่ทำจากเหล็กดามัสกัสแสดงออกมาในรูปแบบขวานและชุดเกราะร่วมกับการขับขี่มังกรของเธอ และสามารถเรียกไวเวิร์น เก้าสิบเก้า ตัวออกมาช่วยเธอในการต่อสู้ได้อีกด้วย Dobrynya Nikitich ครอบครองคุณลักษณะของมังกรในฐานะ servant โดยไม่ทราบสาเหตุ อย่างไรก็ตามมีทฤษฎีที่ว่าความชั่วร้ายของมังกรสมิกาลินิชซึ่งอยู่ในรูปแบบของสมบัติวีรชนของเธออาจทำให้เซนต์กราฟของเธอบิดเบี้ยวไปในรูปของคำสาปซึ่งส่งผลให้เธอกลายเป็นเพศหญิง ความสามารถเฉพาะคลาส Riding ระดับ อี เอ็กซ์ Magic Resistance ระดับ A ความสามารถเฉพาะตัว Eternal Young Warrior ระดับ V บวก Dobrynya Nikitich จะอ่อนเยาว์ตลอดกาลว่ากันว่าม้าตัวโปรดของนิกิติชมีพลังที่ทำให้ผู้ที่ขี่มันจะไม่แก่ เบอร์ซ่าดามัสระดับ A โดยปกติมันเป็น Noble Phantasm ระดับที่ สอง ของนิกิติชแต่ใน Fate Grand Order มันกลายเป็นความสามารถที่แสดงถึงพลังของอาวุธและชุดเกราะของ Dobrynya Nikitich บาซ่าเบอร์โกระดับ อี เอ็กซ์ ปกติแล้วมันคือ Noble Phantasm ระดับที่ สาม ของนิกิติชม้าตัวโปรดของนิกิติชที่กลายเป็นมังกรที่สามารถพูดได้จากคำสาปของสมิกาลินิชมันมีชื่อว่าเบอร์โกตัวมันนั้นได้รับพลังแห่งความไม่เสื่อมคลายทำให้ตัวมันและผู้ขี่ไม่มีวันแก่ ความสามารถนี้เป็นความสามารถที่แยกออกจาก Eternal Young Warrior สมบัติวีรชนที่ครอบครอง
真なる約定、真なる誓い。目覚めよ、三刀流。ズメイゴリーニシチェからのドドメタ。
สมิกาลินิช The Evil Dragon Come and Vomit ประเภทต่อต้านบุคคลถึงต่อต้านกองทัพระดับ A เป็น Noble Phantasm อันแรกของ Dobrynya Nikitich เรียกมังกรสามหัวสมิกาลินิชในตำนานออกมาชั่วคราว และทำการพ่นไฟเผาผลาญทุกสิ่งจากหัวทั้งสามของมัน หากศัตรูสามารถทนการเผาผลาญนี้ได้ Dobrynya Nikitich จะกระโดดลงจากหลังมังกรของเธอ และใช้ขวานเหล็กดามัสกัสฟาดเข้าใส่ ยากที่ผู้ใดจะรอดจากความตายได้ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังมานะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องของผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ